เจอ ปึ๊บ นี่ครับ ขออนุญาตเปิดเพลงเพื่อความมัน เพลงอะไรดีขอหนึ่งเพลง เพลงนี้เลยล่าน นี่ ไม่มีไม่มี ไม่มีฟรีครับ ไม่มีฟรีนะ อันนี้พี่สเตฟานโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะคนดู คือตอนแรกแบบหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
ความรักอ่ะจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีคนสองคน แต่ความรักอ่ะจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ามีคนสอง
ไม่ เออตีไม้ขาวไม่ติดสักทีเนี่ย23ทีแล้วเนี่ย
บิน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 จากบนดินขึ้นไปเย็นนางฟ้าพี่คนจริงเลียจนน้องอ่อนเพลียจนน้องอ่อนล้าถ้าไม่อยากเจ็บยิ้มยังไม่ยิ้มให้พี่เพราะถ้าพี่ลองเป้าพี่ก็ต้องได้ซี่น้อง friendly ก็มาซีด้วยกันทางแสบทางคาดโอ้โหจักรจี้ จักจักรจี้จักจักจัก
ยังไม่จบครับยังไม่จบ วันนี้น่าจะจบ อันเนี้ยหนูทำไม้อัดไม่เป็นเว้ยไม่ต้องไปฝึกละ เดี๋ยวแม่งต้องไปฝึกละ
มิดอยู่มิดอยู่ถึงจะพูดไม่ค่อยฉันจะบอกว่ามิดอยู่มิดอยู่จูกูน้องคนน่ารักนะคนที่ขี้ขู่ขี้ขู่อาโนเนะตัวอิจฉาปะเคเบอามีอามีจาฟื้ดาซิโกดาชิกาโว
อันนี้เขาต่อยอ่ะ อุ้ยคนดูตอนนี้เขารีขึ้นมาหมดเลยหนูแบบใจหายเลยแบบ ใจหายอ่ะ นุ่งตัวคนรออะไรอ่ะ เนี่ยมีพี่สเตฟานนอนสลบอยู่
Wait till you fall asleep. Then I'm gonna take everything that I need. ดึกดื่นจังหวะนี้อยากให้เธอมา feet. Let me suck your soul, baby, we play the role,
อันนี้พอมีพี่สเตฟานหนูเริ่มใจชื้นขึ้นมาละ
หลับตาลงเท่านั้นจะไม่ไหวชีวิต
อันนี้ไม่น่ามีอะไรมาก อันนี้น่าจะโดนต่อย
Let me suck your soul, baby.
ร้อนด้วย อากาศร้อนมาด้วย
ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันไม่ได้มาหลอกแต่ให้นอนกอด แค่นั้นมันไม่พอ ขอร้องเธออย่าน่ารักกันไปเลย รู้บ้างไหมฉันเริ่มจะทนไม่ไหว
สมแล้วที่ฝึกไม้ในสตาร์คอมมูมา
Call you daddy ฉันจะทำให้ nasty เตรียมใจไว้ให้ดี I put you on a sweet dream เธอวางใจได้เลยคนดีแต่ไม่ต้องทำเป็นเขินแค่หลับตาและปล่อยให้ฉันเป็นคน Fantasy, fantasy เธอก็บอกว่า right on me, right on me, but I just wanna suck on it, suck on it. Ooh, and it's on repeat. Wait till you fall asleep. Then I'm gonna take everything that I need. ดึกดื่นจังหวะนี้อยากให้เธอ
มีเพื่อนตาย
Let me suck your soul, baby, we play the role, yeah. ขอให้เธอหลับฝันดี หลับตาลง
นี่ไง หมด หมดนะ หมดนะ หมดนะ
Let me suck your
คมปะ คมปะ
yeah. พี่เธอก็รู้ฉันก็ปีศาจ
หมดละ มันมีช็อตแบบ พวก
มีอารมณ์เพราะว่าฉันน่ะใส่ T-shirt เอื้อมมือเข้าไปหยิบของในลิ้นชัก
หมดหรือเปล่า ไม่ได้โปรครับ
ไม่ดีต่อทำกันให้ลองเข้าไป
มันมีช็อตแบบในไฟอันนี้อยู่อ่ะ เดี๋ยวหากัน
Baby พาเธอไป fantasy และเธอจะรู้ไหมว่าเธอน่ารักโดยไม่ต้องพยายาม
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ซ้อม
เก็บอาการไม่ให้เธอ
เอ๊ะหนูอัดไว้เยอะมากอ่ะ หนูไม่รู้ว่าแบบ
ที่เรียกเธอ daddy ฉันจะทำยังไงดี I'm a cutie, I'm a cutie, yeah ถ้าเธอไม่ยอมจำนนคือที่น่าดูเธอเข้ามาทำใจให้น่าฟู
ขาย setting เลย เออ เดี๋ยวขาย setting อันนี้ปะวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ปะวะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ มันอยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ ไม่อะแต่ว่าช็อตแบบ ช็อตหลังๆมันไม่ค่อยมีอะไร ช็อตนี้ไม่ค่อยมีอะไร ช็อตเนี่ยพออยู่ตรงหน้าคุกเสร็จก็มาเติมเพื่อน แต่ไม่ค่อยมีอะไร เนี่ยหนูอุ้มศพเขาไม่ติดเลย อุ้ยอันนี้โหม่งหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าโหม่ง อันนี้พลาดนิดหน่อย อันนี้หนูยาวเลยหนูเห็นเขายืนนิ่งหนูก็เลยอีโม ช็อตอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ มีแค่นี้แหละ แล้วก็แพ้ไฟเนี่ยแพ้ เดี๋ยวหนูน่าจะไปหมู่ไม้ตาย ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาด เนี่ยหนูพยายามจะเอาศพเพื่อนอ่ะ อุ้มไม่ติดอ่ะ ไม่น่ามีอะไรละหลังจากนี้น่าจะหม่งไม้ตาย ตัวมันวางไฟนี้ละไอ้ตัวนี้ใช่หรอ ไม่ ไม่เอา เดี๋ยวได้ยินเสียงแบบ ได้อะไรเงี้ยเขินไม่เอา